ยืนอยู่หน้าระเบียงคิดอยู่นะคะว่าแบบจบตรงนี้เลยไหม แม่ก็เสียใจแม่ก็โทรถามว่าติดยาจริงเหรอ
น้องไม่ได้อยู่กับไหครับคืนสัญญาให้น้อง กำลังเตรียมเพลงให้น้องนั่นแหละครับกำลังจะปล่อยแต่ว่าวิธีการทำงาน character น้องก็น่าจะมีมุมของน้องมากกว่าที่เราจะไปนำเสนอ character ให้น้องมากไปกว่านี้เราก็เลยว่าถ้างั้นให้น้องเป็นตัวของตัวเองผมก็เลยคืนสัญญาให้น้องตอนนี้ให้น้องไปทำงานใน character ของน้องก็คืนสัญญาให้น้องว่าให้น้องสร้าง content ของน้อง
สวัสดีค่ะกล้วยเปรมกมลค่ะอดีตระเบียบวาทศิลป์ไหทองคำค่ะ
คือเราเป็นหมอลำ
ใช่ค่ะ
เราอยู่กับวาทศิลป์มานานยัง
5 ปีค่ะ
เราเริ่มเข้าวาทศิลป์มาได้ยังไง
มีพี่ ไปที่เป็นตลกในวงค่ะชื่อพี่เอ็มออนชักชวนเข้ามา
อยู่วาทศิลป์มานานขนาดนั้นน่ะอะไรที่ทำให้เราคิดออกจากวาทศิลป์
ก็หนูมีเรื่องเอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามันคือเรื่องหนักเหรอถึงจะต้อง
ใช่มันอันนี้ไม่ได้อยากแบบที่จะแบบเอาโลกมาอ้างนะคะหนูเป็นคนคิดมากอยู่แล้วพยายามแบบทำให้ตัวเองร่าเริงแบบ ทำงานแบบ happy โน่นนี่นั่นถามว่าหัวหน้าวง happy ดีไหมดีพ่อดีกับเราไหมดีค่ะหัวหน้าวง happy enjoy แล้วก็พ่อไม่เคยว่าอะไรเลยเป็นที่ตัวเองมากกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบโอเคออกก็ได้แล้วก็เป็นเรื่องสุขภาพตัวเองด้วย
มีช่วงหนึ่งที่หมอลำออกจากวาทศิลป์เยอะมากช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เราออกพร้อมๆกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกมองว่ามีการซื้อตัวกันเกิดขึ้น
ไม่ค่ะไม่ได้รู้จักอาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นการส่วนตัวค่ะหนูออกจากวงวันที่13เมษาอาจารย์ประจักษ์ชัยได้คุยกันวันที่19เมษา แล้วก็เซ็นสัญญาน่าจะวันที่24เมษา
จริงไหมที่มีข่าวลือว่าเราออกจากวงระเบียบเพราะเราน้อยใจ
น้อยใจ น้อยใจน้อยใจตัวเอง <laughs> น้อยใจตัวเองที่แบบ ทำไม ไม่ได้วะอะไรประมาณนี้ไม่ได้ว่าน้อยใจกับบทบาทนะคะคือหนูอ่ะ จะพูดกับพ่อเสมอว่าพ่อไม่ต้องห่วงหนูนะหนูไม่มีบทไม่เป็นไรขอแค่หนูมีเพลงร้อง แล้วก็มีงานทำไม่มีบทพูดไม่มีบทลำคือหนูไม่เคยน้อยใจพ่อเลยคือพ่อจะรู้ตรงนี้ค่ะพ่อก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรกับหนู
ตอนที่เราอยู่ระเบียบวาทศิลป์ตอนนั้นเราคิดว่าเราอะดังพอหรือยัง
ไม่นะคะหนูก็ว่าหนูธรรมดาแต่ว่าก็อาจจะมีคนรู้จักบ้างแต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเลย
แฟนคลับของเราในตอนนั้นว่ามีเอฟเฟกต์อะไรไหมในช่วงที่อยู่ๆเราก็มาประกาศลาออก
บางคนก็เข้าใจค่ะแต่บางคนก็เกลียดไปเลยแบบประมาณว่าถ้าไม่อยู่นี่แล้วกูก็ไม่ติดตามแต่เราก็แบบก็ไม่เป็นไรค่ะขอเราโฟกัสแค่แบบคนที่เข้าใจเราก็พอเพราะว่า คนเป็นล้านเราแบบทำให้ไม่ถูกใจทุกคนไม่ได้
เราดังแล้วหนีทิ้งวง
ไม่ค่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเลยค่ะไม่เคยคิดที่จะอยากทิ้งเลยค่ะแต่ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ที่แบบหลายๆเรื่องมารวมกันในหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเราอาจจะมีปัญหากับคนในวงหรือเปล่าที่เราต้องออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดตรงๆเลยว่ามีค่ะมีจริงๆก็เลยเฟดตัวออกมาแต่ก็ต่างคนต่างทำงานนะคะไม่เคยมีเรื่องปะทะหรืออะไรแบบต่างฝ่ายต่างทำงานกันมันอยู่คนละฝ่ายอยู่คนละแบบอันนี้อยู่แล้วประมาณนี้
ก็ส่วนหนึ่ง เราถือว่าออกมาด้วยดีไหมกับพ่อ
ตอนกับพ่อก็อาจจะไม่ดีตอนแรกพ่อก็นอยๆหนูอยู่ว่าทำไมรีบจังทำไมไม่คุยกับพ่อ
อืม
ทำไม
ไม่อยู่ช่วยก่อน
หนูรีบตัดสินใจจังเลยคุยกับพ่อก่อนได้ไหมประมาณนี้ค่ะคือแบบ จะคิดจะไปไหนก็ได้หรอไม่คิดถึงพ่อแบบไม่คิดถึงพ่อเลยเหรออะไรประมาณนี้แกก็นอยไอเราก็แบบเหมือนตอนนั้นก็ใจร้อนไปด้วยก็ขอโทษแกไปเลยขอโทษไปแล้วแต่หลังๆก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อโดยตรงพ่อก็เป็นประมาณว่าอยู่ไหนก็ลูกพ่ออยู่ไหนก็ลูกพ่อยังไงเราก็แบบได้เจอกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้พ่อเข้าใจ แต่หนูก็ต้องเข้าใจพ่อด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าช่วงแรกที่ออกมา ยอมรับว่าพ่อก็แอบน้อยใจเรา
พ่องอนเลยค่ะ <laughs> พ่อก็บอกว่าทำไมรีบตัดสินใจจังเลยไม่ให้พ่อแก้ปัญหาเลยเหรออะไรประมาณนี้ทำไมเรื่องทุกอย่างกล้วยคุยกับพ่อหมดแต่เรื่องนี้ทำไมกล้วยไม่คุยอันนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนเราไม่ได้ไปลาพ่อแค่ message ไปบอกพ่อ
ใช่ค่ะแค่เมสเสจไปบอกพ่อ
เพราะอะไรเราถึงเลือกที่จะไม่เข้าไปบอกพ่อตอนนั้นว่าพ่อหนูจะไปแล้วนะหนูขอออกแต่ใช้วิธี message แทน
คือร้องไห้แล้วแต่กลัวจะเปลี่ยนใจ คือร้องไห้วันนั้นก็คือร้องไห้แล้วแล้วก็ไปลาทุกคนทุกแผนกแต่ไปหาพ่อเหมือนพ่อจะขึ้นไปนอนบนรถพ่อก็บอกประมาณว่าแบบทำไมรีบจังเลยทำไมแบบไม่รอพ่อพ่อจะได้แก้ปัญหาให้พ่อเป็นหัวหน้าวงนะแกก็น้อยใจหนูมันได้ตัดสินใจแล้วอ่ะพี่ตอนนั้นก็คือแบบ พูดไม่ออกก็เลยแบบรอให้แกใจเย็นแกใจเย็นก่อนถึงแบบ เข้าไปหาแกทีหลัง
แล้วในวันที่เราตัดสินใจอะค่ะออกมาตอนนั้นเรารู้หรือยังว่าแล้วชีวิตเราอะจะไปทางไหนต่อ
ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าลองรับอิสระดูก่อนไหมปิดวงอะค่ะหนูรับงานผับไว้เยอะอยู่แล้วค่ะแล้วหนูก็เป็นนักร้องผับมาก่อนหนูก็เลยพอจะมีสายงานอะไรประมาณนี้ตอนแรกยังไม่คิดค่ะตอนแรกก็แบบอยากไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าทำงานมาทุกวันแบบคือระเบียบวาทะศิลป์มีงานทุกวันทุกวันจริงๆค่ะพอหนูได้พักหนูได้เล่นสงกรานต์แล้วแบบตอนนั้นหนู happy มากคือสงกรานต์ปีแรกครั้งแรกในชีวิตที่แบบโตมาแล้วแบบหนูก็เป็นนักร้องแบบเทศกาลมันไม่เล่นอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แบบกำลัง happy แบบปุ๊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 บไปก็เลยไม่ได้ plan ว่าแบบจะไปทางไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วในเรื่องของสัญญาล่ะคะ
ก็
สัญญา 5 ปีครบพอดีค่ะของพ่อ
พอเราตัดสินใจออกมาจากระเบียบวาทศิลป์เนาะประมาณเดือนนึงเราก็มีภาพคู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยมันก็เลยทำให้มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นอีกว่าหนีพ่อไปอยู่กับไหทองคำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปะ
ตอนนั้นแบบแรงเลย
แรงเขาบอกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยแบบซื้อตัว
ใช่
แบบเหมือนดิวตรงกับหนูทั้งๆที่หนูแบบไม่คิดมาก่อนเลยนะคะว่าแบบจะลาออกแต่ตอนนั้นมันเป็นกระทันหันจริงๆหนูตัดสินใจไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำนั่งเหม่ออยู่คนเดียวแบบ เอาวะก็ทำงานจนจบทำงานเสร็จก็ลาทุกคนแต่ว่าไม่เจอพ่อเฉยๆค่ะ
แล้วในวินาทีที่เราเปิดตัวกับไหทองคำกระแสดราม่าโถมเรามาอีกไหม
มีค่ะก็เหมือนที่ผ่านมาค่ะแบบหนูก็จะมีดราม่ามาแบบหนูเคยมีดราม่าลงจากวงครั้งหนึ่งแล้ว
กับไหทองคำเราเซ็นสัญญากี่ปีคะตอนนั้น
3 ปีค่ะ
แต่ตั้งแต่เซ็นสัญญามาถึงวันเนี้ยกี่ปีกี่วัน
ตั้งแต่24 เมษาค่ะประมาณเกือบ3 เดือน
เซ็นสัญญา3 ปีแต่ถูกคืนสัญญาภายใน3
สาม
เดือน มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คุยกันเรื่องเพลงนี่แหละค่ะหนูเข้าไปตอน ปิดฤดูกาลพอดีก็คือทำเพลงอะไรออกมาเสร็จแล้วแบบ อาจารย์บอกว่าแบบไม่โดนอ่ะเพลงยังไม่เหมือนหนูยังเฟ้นหาแบบเฟ้นหาในตัวตนของหนูไม่ได้หนูก็เราจะทำไงดีคะแบบเราจะไปขายในตอนนี้เพราะว่าหนึ่งหนูเป็นเสาหลักของครอบครัวหนูต้องหาแล้วหนูก็เลยพูดไปอาจารย์คะหนูขอไปร้องเพลงที่เมืองนอกได้ไหมแกก็เลยว่าอ่ะก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์คืนสัญญาให้อาจารย์ไม่มีปัญหาเพราะว่ายังไม่ได้ลงทุนกับหนูอะไรมากมายแค่แบบหาเพลงตรงร่องยังไม่ได้ตรง character ที่หนูเป็นอะยังไม่ได้อาจารย์ไม่อยากดองหนูไว้กลัวคนจะสมน้ำหน้าว่าเอาไปก็โดนดองดังอยู่คนเดียวในค่ายอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์ไม่อยากแบบให้คนมองหนูแบบไม่ดีคืออาจารย์แก save หนูด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้างั้นอาจารย์ก็ปล่อยหนูไปก็ได้คือไม่มีการแบบว่าคืนสัญญาแบบทำตัวไม่ดีโน่นนี่นั่นเขาเลยคืนมาคือเรากับอาจารย์นะคะตกลงกันคืนกันก็จบกันด้วยดีอาจารย์ก็บอกว่าเสียดายนะแต่ว่ามันก็อีกนานอะกว่าจะแบบเปิดฤดูกาลใหม่อย่างเงี้ยค่ะแกก็แบบไม่กล้าที่จะดองเราไว้นานไม่มีปัญหาอะไรเลยกับอาจารย์ประจักษ์ชัยไม่ใช่อยู่ดีอาจารย์คืนไม่ใช่ค่ะข่าวจะออกมาว่าแบบหนูทำตัวไม่ดีสเปะสปะค่ายก็เลยคืนสัญญาให้อะไรประมาณนี้
หลายคนเลยมองว่าเราอะเกเร จนเขาเอาไม่อยู่
เกเรจนเขาเอาไม่อยู่ อันนี้ต้องถามว่าเกเรเรื่องอะไรแต่กับคอมเมนต์ก็แบบตีมาแรงเหมือนกันค่ะ
ที่ทำให้เราแบบเฟลสุดๆเลยเขาคอมเมนต์มาว่า
ติดยา บอกว่าหนูติดยา ก็คือแบบ หนูสตันไปพักนึงแบบคนเขาเล่ามานะหูว่าติดยากินเหล้าแล้วก็จนอาจารย์อะต้องคืนสัญญาโอ้พี่ ติดยาอันนี้คือแบบ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยค่ะ ใครที่มีหลักฐานนะคะ ว่าหนูซื้อจากใคร หนูไปเอามาจากใครหรือเห็นหนูเสพ เห็นหนูทำอะไรที่ไหน มีหลักฐานงัดออกมาเลยค่ะ แต่เรื่องกินเหล้าอันนี้กินจริงๆ บางงานอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของร้านแบบมอมไปเลย บางทีก็แบบทำทีตีมึนแบบรู้สึกว่าเมาแล้วไม่ไหวแล้วไม่กินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบลูกค้าเงี้ยเห็นเราเมาแล้วสะใจนะคะ คือบางทีแบบ กินจิบไปนิดนึงก็แบบเมาแล้วนะภาพมันก็เลยออกไปแบบเกินงามนิดนึงเรื่องของกินเหล้าแต่ว่าถ้าหนูไปเที่ยวปกติไม่ทำงานอ่ะหนูกินสุดอยู่แล้วค่ะ เวลาทำงานอ่ะหนูรู้ limit ตัวเอง อะไรที่มันแสดงออกไม่เหมาะไม่ควรคือหลังจบคอนเสิร์ตอ่ะ พวกหนูจะกล่าวขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทางร้านแล้วก็ขอบคุณ FC อะไรที่วาจาที่ไม่สุภาพแล้วก็การแสดงที่ไม่เหมาะสม พวกเราจะแบบขอประทานโทษขอประทานอภัยเพราะมันเป็นแค่การแสดงในการ enjoy อะไรประมาณนี้ค่ะ
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้คนคิดว่าเราติดยาทั้งที่ เราปฏิเสธตลอดว่าเราไม่ได้ติด
หนูก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรื่องกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูไม่เคยปฏิเสธ แล้วหนูก็ไม่เคยเสียงานนะคะ อาจจะเห็นหนูผอมด้วยหรือเปล่า <laughs> คือหนูเป็นคนผอมอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เขาก็ตีไปว่าเราเกเร เราคิดว่าเราเกเรไหม
คิดค่ะ เกเรเกเรแบบเรื่องกินเหล้าประมาณเนี้ยค่ะ
เรียกว่าติดเหล้าได้ไหม
ไม่ค่ะ ก็คือหนูนั่งกินหมูกระทะอยู่พี่เมื่อวาน หนูเปิดคอมเมนต์ขึ้น ปึ้ง หนูวางช้อน หนูก็พิมพ์ตอบ หนูขอหลักฐานหน่อยค่ะ ใครว่าหนูติด ความรู้สึกเราแบบเขาต้องมาว่าเราขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลย
อืม
แต่เราแบบโดนข้อหาแบบติดยา ขี้เหล้า จนงานเขาล้มอะไรประมาณเนี้ย ไม่กล้าจ้างหรอกกลัวขาดทุนอะไรประมาณเนี้ยก็มีอะค่ะ แม่ก็เสียใจค่ะ แม่ก็โทรถามว่าติดยาจริงเหรอทำไมแม่ไม่เคยรู้อะไรประมาณเนี้ย คือแม่ก็นอนไม่หลับเลย
พอมีคนคอมเมนต์หนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่ามีแนวร่วม
แบบประมาณว่าใช่เหมือนนะ เวลาแบบนางมาตอบเราเงี้ยก็เหมือนหัวร้อนหัวร้อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ น่าจะติดยาด้วยหรือเปล่า ก็เลยทำแบบให้หัวร้อนง่ายอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ก็มีแฟนคลับหนูคนนึงไปคอมเมนต์ว่าฟ้องได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยอย่างงี้เขาก็ลบคอมเมนต์ไปเลยค่ะ เหมือนจะบล็อกหนูด้วย
แต่มันไม่ทันแล้วแม่เราเห็นก่อน
ค่ะ แม่เห็นแม่ก็แบบ แกก็นอนไม่หลับเมื่อเช้าก็โทรมาก็แบบ feel ที่แบบว่าทำไมเขาต้องว่าขนาดนี้ เลิกเป็นนักร้องไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เอารถที่ออกมาเอาไปคืนไหมไม่ต้องส่งแล้ว ไม่ต้องส่งแม่แล้วแบบ กลับไปที่บ้าน มาทำไร่ทำนาเราก็อยู่พออยู่พอกินอะไรประมาณเนี้ย แกไม่อยากให้คือคนเป็นพ่อเป็นแม่อะพี่ ลูกโดนว่าแล้วทีเนี้ย แกกลัวหนูแบบ คิดสั้นเหมือนรอบที่หนูเป็นซึมเศร้าหนักๆรอบนั้นนะคะคือหนูเพิ่งหายแล้วหนูเพิ่งหยุดยาไปช่วงแรกที่
ดิ่ง
ดิ่งเองแบบหลายเรื่องคืออย่างว่าค่ะเสาหลักของครอบครัวเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หนูต้อง แบ่ง อะไรแบบหลายอย่างมากเวลาแบบก็ไม่มีเวลาแม่ไม่สบายอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยได้กลับพาแกไปหาหมอก็ได้แต่จ้างคนข้างบ้านให้พาไปอย่างใช่เราทำงานถ้าเราไม่ทำ ก็ พ่อแม่เราจะอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้
เราได้อธิบายกับแม่ไปว่ายังไงบ้างในวินาทีที่แม่ถามว่าลูกติดยาเหรอ หนูบอกยังไง
หนูก็บอกแม่ว่าแม่รู้จักหนูดีอยู่แม่เลี้ยงหนูมา แม่เลี้ยงหนูมาแม่รู้จักหนูดีที่สุด
อืม
ไม่ต้องห่วงหนูก็บอกอย่างนี้หนูไม่เล่นหนู ไม่เคยยุ่งหนูไม่เคยยุ่งเลยค่ะไม่เคยแตะต้องเลยมันเสียใจอ่ะพี่เราก็อยู่ของเราอยู่ดีคือแบบ อาจารย์ประจักษ์ชัยอ่ะทักมาขอโทษหนูด้วยนะคะเมื่อคืนที่แบบขอโทษนะที่ทำให้แบบมันแรงขนาดนี้ขนาดเราจบกันด้วยดี เขายังแบบคอรหามาว่าได้ถ้าเราจบกันไม่ดีจะขนาดไหนอาจารย์ก็บอกอาจารย์ขอโทษนะถ้าสัมภาษณ์อะไรผิดไปหนูก็เลยบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่ความผิดของอาจารย์เลยหนูก็อธิบายให้แม่ฟังหมดทุกอย่างแม่ก็พูดคำนึงว่าไม่ต้องร้องแล้วแหละพอแล้วแหละ ไม่ต้องเป็นแล้วนักร้องแต่แบบ แล้วหนูจะเอาอะไรกินอ่ะแม่แล้วเราจะเอาอะไรกินมันเป็นอาชีพของเราไม่ต้องกินหรอกบ้านเราก็มีแบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรเราก็กินนี่ได้แม่ก็พูดพูดพูดไปแกเป็นคนที่หัวโบราณค่ะถ้าแกคอมเมนต์เป็นแกก็น่าจะตอบกลับอยู่แต่ว่าแกดูเป็นเฉยๆ
จะมีคนที่ยังไม่เข้าใจหรือเชื่อข้อความนั้นไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาได้อคติกับเราแล้ว ถึงเราจะทำดีแค่ไหนแบบออกมาอธิบายอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีค่ะถ้างั้นหนูก็อยู่ส่วนของหนูแล้วหนูก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็ทำงานเดินหน้าต่อไปแค่นั้นเองค่ะ
ก็คือเราก็ตัดสินใจว่า จะเป็นนักร้องต่อ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีดราม่าเมื่อคืนที่หนูออกมา อธิบายไลฟ์สดร้องไห้อย่างเงี้ยมีคนให้กำลังใจเยอะไหมมีเพื่อนในวงหรือคนที่เราสนิทในวงระเบียบอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
มีโทรหามีอะไรไหมมีคนเป็นห่วง
มีเต้าหยองนรากรน้องตุ๊บตับน้องบิวจิตก็เป็นไม่กล้าเขาไม่กล้าโทรค่ะแบบเหมือนส่งข้อความมาเฉยแบบเหมือนเขาไม่กล้ารบกวนเราก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ตอบใครเลยเพราะมันเยอะจริง
เราว่าไงบ้าง
คอมเมนต์นี้ถือว่าหนักที่สุดในชีวิตของเราไหม
ๆใช่ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนหนูก็ไม่เคยมาร้องไห้แบบ ขนาดนี้แล้วพ่อกับแม่ก็ที่อยู่บ้านก็นอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ค่ะ
ย้อนกลับไปที่เราเคยป่วยอะ ตอนเนี้ยเรายังต้องกินยาหรือหาหมออยู่ไหม
ไม่ค่ะหนูหยุดไปแล้วเพราะว่าหนูคิดว่าหนูดีขึ้นมาก
แล้วเจอคอมเมนต์เมื่อคืนกลัวไหมว่าอาการจะกลับมา
ๆก็ดิ่งก็ กลัวมากค่ะแล้วเพื่อนหนูก็ทักมาว่าอย่านะอย่ากลับไปนะอะไรประมาณนี้จะเป็นใจสั่นค่ะแล้วก็แบบเหมือนเมื่อคืนแบบ ยืนอยู่หน้าระเบียงแบบว่า ทำไม มันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเขาต้องอันนี้เราแบบทำไมแบบแล้ว เราจะมีหน้าเอาหน้าที่ไหนไปแบบเจอหน้าคนอื่นเจอหน้ากับสังคมภายนอกคิดอยู่นะคะว่าแบบ เราแบบ จบตรงนี้เลยไหมจบที่ตัวเองอะไรประมาณนี้คือเมื่อคืนคิดหนูนอนประมาณตี
มีวูบ
4
มียอมรับว่ามีวูบเข้ามา
วูบเข้ามาแบบ ก็กินหมูกระทะเสร็จก็กลับมาห้องก็แบบนั่งคิด นั่ง ตอบข้อความใครไม่ได้เลยคุยกับใครแบบ ยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ ก็มีแต่คนทักมาว่าใจเย็นๆนะ
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องไปสนใจนู่นนี่นั่นแบบ ก็จะมีข้อความน้องคนหนึ่งที่แบบทำให้หนูคิดได้ค่ะ เพราะว่า พี่คนรักพี่แบบให้กำลังใจพี่เป็นร้อยเป็นพันอะ แค่แบบพลังลบแค่คนเดียวอะพี่แบบ เอามาเก็บมาคิดเลยเหรอทำไมพี่ไม่มองเห็นคนที่แบบ รักพี่อะไรแบบ support พี่อยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบ แต่ว่ามันก็หนักเราก็แบบโอเค เราก็โอเค
อืมเข้าใจเข้าใจ
เมื่อคืนก็คือร้องไห้หนักมากเหมือนกัน
นะคะตาบวมตอนนี้ก็บวมหนูก็คิดก็ทบทวนว่า อ๋อเหมือนติดยาเราเหมือนเสพยาตรงไหนหนูก็เฟ้นหาในตัวเองว่าทำไมเขาคิดไปทางนั้นอะไรประมาณเนี้ย
เคยแวบกลับไปไหมคิดถึงพ่อเอ๊ะไหมคิดถึงระเบียบไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงค่ะ คิดถึงตลอดค่ะ
เมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงเพราะว่าพ่อก็ทักมามันเป็นยังไงลูกอย่าคิดมากนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อ
พ่อกับหนูคุยกันตลอดนะแกไม่เคยทิ้งเลยนะคะถึงแบบหนูจะออกไป หรือหนูแบบไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดแกแล้วแกก็ไม่เคยทิ้งหนูเลยก็เหมือนพ่อคนที่สองเลยอย่างเงี้ย
จะมีโอกาสกลับไปอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ไหมคะในฤดูกาลนี้
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตก็อยากทำแบบตามความฝันตัวเองก่อน
คิดว่าเราคิดผิดไหมที่ออกจากวงระเบียบวาทะศิลป์
มีทั้งด้านลบกับด้านบวกหนูคิดว่าทั้งผิดทั้งถูกมันจะมีแวบนึงที่คิดเข้ามาว่ากูคิดถูกแล้วมันจะมีแวบนึงที่คิดเข้ามาว่าเออกูคิดผิดว่ะ
แล้วณตอนนี้กำลังใจใจเราอะเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็แบบก็ยังแบบ เฟลอยู่ยังจุกในใจอยู่เฮ้ยเราก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนน่ะเรามีหน้าที่มอบความสุขให้เขาอะไรประมาณนี้ทำไมอ่ะหลักฐานอะไรตรงไหนเราผิดพลาดตรงไหนเราทำอะไรทำไมแบบเขาต้องมาว่าให้เราแบบติดยาเราไปทำมุมนี้มุมนั้นมุมไหนอะไรวะอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ยังแบบเป็นตีอยู่ในหัวแบบเกิดตั้งคำถามกับตัวเองว่ากูทำอะไรวะไปทำอะไรให้ใครยังไงวะ
สุดท้ายแล้วแม่ก็ให้กำลังใจไหม
แกก็บอกสู้ๆไม่ไหวก็กลับมาบ้าน